คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของอาร์มชุติมากันหน่อยแหมตั้งแต่ลงมาประกวดมิสแกรนด์แพร่เนี่ยนะเป็นตัวแทนของมิสแกรนด์แพร่เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีทั้งกระแสเข้ามามีทั้งแสงเข้ามาและมีทั้งดราม่าเข้ามานะครับคุณผู้ชมถ้าย้อนไปตอนอาร์มชุติมามงแรกๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าโอ้โหเรียกได้ว่าดราม่าเนี่ยเข้ามาหาอาร์มชุติมาเนี่ยอย่างเยอะเลยนะฮะคุณผู้ชมเจ้าตัวเองเนี่ยก็ต้องรับมือให้ไหวเพราะว่าเลือกที่จะมายืนจุดนี้แล้วเลือกที่จะมายืนตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยอาร์มเองก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะฮะเห็นความตั้งใจในการที่จะคว้ามงกุฎของ Miss Grand Thailand ปีนี้นะคุณผู้ชมก็มีการบินไปเกาหลีไปทุบหน้าใหม่ทำหน้าใหม่เพื่อที่จะมาสู้ศึกบนเวที Miss Grand Thailand 2025 นั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งอาร์มเนี่ยก็ทำทุกรอบผลงานเนี่ยออกมาดีตลอดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอบตอนแรกเลยก็คือรอบ National Costume ซึ่งอาร์มเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเต็มที่มากๆนะฮะมาถึงรอบ Grand Voice Award นะฮะคุณผู้ชมมีการร้องเพลงอาร์มก็เลือกเพลงมาอย่างดิบอย่างดีนะฮะคุณผู้ชมและรอบนี้แหละมันเกิดประเด็นขึ้นนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้ใครจำได้ที่อาร์มชุติมาเนี่ยโดนดราม่าบอกว่าหน้าเนี่ยเหมือนอิงฟ้าหน้าคล้ายอิงฟ้ามากๆเลยนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทัวร์ลงอาร์มชุติมาอย่างมากเลยอย่างฉ่ำเลยนะครับคุณผู้ชมกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้แหละรอบ Grand Voice Award เนี่ยนะคุณผู้ชมอิงฟ้าก็มีการขึ้นไปปิดท้ายโชว์อย่างสวยงาม แล้วก็มีการพูดคุยบนเวที มีการพูดถึงน้องๆบนเวทีด้วยนะฮะหลังจากนั้นไม่รู้ว่าอาร์มมาจากไหนเนี่ยคุณผู้ชมมายืนข้างอิงฟ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยแหมเรียกได้ว่าหลังจากที่เป็นขวัญใจสื่อมวลชนแล้วเนี่ยก็มายืนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตอนแรกเนี่ยเหมือนจะดราม่านะคุณผู้ชมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนก็เอ็นดูความน่ารักแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองสูงมากสำหรับอาร์มชุติมานั่นเองนะฮะก็เลยได้รับคำชมไปเนี่ยแบบเต็มๆเลยสำหรับอาร์มชุติมากับอิงฟ้านั่นเองนะเรียกได้ว่าเป็นเงาตามตัวอิงฟ้าแหละตอนนี้ก็ไปทำหน้าย้อนดูคลิปอิงฟ้าโอ้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมทำทุกอย่างจริงๆนะฮะเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้เป็นแบบไอดอลของตัวเองบ้างก็คืออิงฟ้าวราหะนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมว่าช็อตนี้จังหวะนี้เนี่ยอาร์มชุติมาเขาทำอะไรยังไงบ้างฮะ
ตรงนี้มันข้ามไม่ฟ้าว่าพี่ฟ้าคงจะร้องเพลงเหนื่อยอย่างเพลงต้องช่วยเนาะ
พี่ยังช่วยตัวเองได้อยู่นะคะ
เอาช่วยตัวเองได้อยู่
ใช่ปกติพี่ก็ช่วยตัวเองอยู่แล้วไม่เป็นไร
แปลกๆนะคะเริ่มแปลกๆนะคะ เดี๋ยวนะตั้งแต่ข้างหลังเวทีแล้วนะวันนี้พี่ฟ้าแสกผมข้างไหนเดี๋ยวนะ อะไรมันเอ๊ะ ตอนแรกว่าจะไม่คิดแล้วนะ
แล้วอยากจะได้ช่างแต่งหน้าคนเดียวกันด้วย
ถูก
กูก็ต้องยอมให้มันแต่งก่อนอีก จะเป็นให้ได้ แต่ว่าก็แอบคล้าย เขาบอกคนหน้าแป้นแลนแบบนี้ส่วนมากจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เนาะหน้ากลมๆเอ่ยแล้วก็มีความน่ารักน่ารักแบบนี้เป็นตัวเองแบบนี้นะคะก็คีบเอาไว้รักษาเอาไว้นะคะ
มาพูดพอใจยังนี่รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
คุ้มค่าค่ะ
ตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์มาก เพื่อสิ่งนี้แหละ